พระวาจาประจำวันศุกร์ที่ 22 ธันวาคม 2023 สัปดาห์ที่ 3 เทศกาลเตรียมรับเสด็จพระคริสตเจ้า บทอ่านจากหนังสือซามูเอลฉบับที่ 1 เมื่อเด็กหย่านมแล้ว นางก็พาเขาขึ้นไปที่วิหารขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่เมืองชิโล นำโคหนุ่มอายุ 3 ปีตัวหนึ่ง แป้งประมาณ 2 ถัง และเหล้าองุ่น 1 ถุงหนังไปด้วย ขณะนั้นเขายังเด็กมากบิดามารดาฆ่าโค ถวายบูชา และพาเด็กไปพบเอลี นางฮันนา กล่าวแก่เอลีว่า นายเจ้าขา จำดิฉันได้ไหม ดิฉันเป็นหญิงที่เคยยืนอธิษฐาน ทูลองค์พระผู้เป็นเจ้าที่นี่ต่อหน้าท่าน ดิฉันทูลขอเด็กคนนี้ และองค์พระผู้เป็นเจ้าก็ประทานให้ดิฉัน ตามคำทูลขอ บัดนี้ดิฉันจึงขอถวายเขา แด่องค์พระผู้เป็นเจ้าเขาจะรับใช้องค์พระผู้เป็นเจ้า ตราบเท่าที่เขามีชีวิต แล้วบิดามารดาก็นมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าที่นั่น พระวรสารบุลูกา พระนางมารีตรัสว่า วิญญาณข้าพเจ้าประกาศความยิ่งใหญ่ขององค์พระผู้เป็นเจ้า จิตใจของข้าพเจ้าชื่นชมยินดีในพระเจ้า พระผู้ทรงกอบกู้ข้าพเจ้า เพราะพระองค์ทอดพระเนตรผู้รับใช้ต่ำต้อยของพระองค์ตั้งแต่นี้ไป ชนทุกสมัยจะกล่าวว่าข้าพเจ้าเป็นสุข พระผู้ทรงสรรพานุภาพ ทรงกระทำกิจการยิ่งใหญ่สำหรับข้าพเจ้า พระนามพระองค์ศักดิ์สิทธิ์ พระกรุณาต่อผู้ยำเกรงพระองค์ แผ่ไปตลอดทุกยุคทุกสมัย พระองค์ทรงยกพระกร แสดงพระอานุภาพ ทรงขับไล่ผู้มีใจมักใหญ่ใฝ่สูง ให้กระจัดกระจายไป ทรงคว่ำผู้ทรงอำนาจจากบัลลังก์และทรงยกย่องผู้ต่ำต้อยให้สูงขึ้น พระองค์ประทานสิ่งดีทั้งหลายแก่ผู้อดอยาก ทรงส่งเศรษฐีให้กลับไปมือเปล่า พระองค์ทรงช่วยเหลืออิสราเอลผู้รับใช้พระองค์ โดยทรงระลึกถึงพระกรุณา ดังที่ทรงสัญญาไว้แก่บรรพบุรุษของเรา แก่อับราฮัมและบุตรหลานตลอดไป พระนางมารีประทับอยู่กับนางเอลิซาเบธประมาณ 3 เดือน จึงเสด็จกลับ ข้อคิด เอลิซาเบธเปี่ยมด้วยพระจิตเจ้าร้องเสียงดังว่า เธอมีบุญกว่าหญิงใดๆ เป็นการตอกย้ำความยิ่งใหญ่ของพระแม่มารี ในขณะที่หญิงอื่นๆ มีบุญที่ตั้งครรภ์และให้กำเนิดมนุษย์ พระแม่มารีทรงตั้งครรภ์และให้กำเนิดมนุษย์ ผู้ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรงรับเอากายเป็นมนุษย์ พระแม่มารีอดไม่ได้ที่จะร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า ตอกย้ำและยืนยันว่าทุกอย่างเป็นการกระทำของพระเจ้าโดยแท้ พระผู้ทรงสรรพานุภาพ ทรงกระทำกิจการยิ่งใหญ่สำหรับข้าพเจ้า เป็นความรู้สึกเดียวกันกับฮันนา ในบทอ่านแรก พระแม่ทรงตอกย้ำให้ลูกทุกคนมีท่าทีเดียวกัน ในการเปิดให้แผนการความรักและความรอดพ้นของพระเจ้าดำเนินไป ในชีวิตของแต่ละคน แล้วนั้นแต่ละคนจะทึ่งกับกิจการยิ่งใหญ่ที่พระเจ้าทรงทำในตนอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณหนังสือไบเบิล ไดอารี่ 2023